สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้ได้เวลามาติดตามเรื่องของฟุตบอลที่พวกเราอยากฟังกันแล้ว FA ครับรอบ32ทีมสุดท้ายแหละครับเมื่อวานมีเตะ8คู่ก็มีเกมที่พลิกล็อกแล้วก็สุดช็อกเหมือนกันแต่เราจะเริ่มกันแบบฟอร์มเทพแทบตายสุดท้ายเหนื่อยฟรีที่แพทสเตเดียมครับเพราะว่าการท่าเรือซึ่งกำลังมั่นใจได้เปิดบ้านเจอกับแบงค็อกยูไนเต็ดที่ฟอร์มช่วงหลังไม่ชนะใครมา8นัดติดต่อกันแล้วด้วยซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้กับการเจอกันของทั้งคู่โดยฝั่งของเจ้าถิ่นเนี่ยปิดเกมชนะไปแบบสบายๆ 2-0 ครับได้ประตูจากพีรดลฉ่ำรัศมีและก็ธีรศักดิ์เผยพิมายตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกโดยวิธีการเล่นเนี่ยผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมก็มีรูปแบบที่ค่อนข้างชัดเจนแต่ BU เนี่ยดันเอาตัวรอดในจังหวะบิวอัพไม่ดีจนเป็นที่มาของการเสียประตูแรกให้กับท่าเรือที่ขึ้นไปกดดันสูงโดยปฏิวัติก็จ่ายบอลพลาดไปให้กับปกเกล้าแล้วไม่ได้ดูนะครับว่าพีรดลเนี่ยวิ่งมาด้านหลังปกเกล้าก็ไม่ได้เห็นเจอดักตัดแล้วก็เลือกมุมยิงไปเลยส่วนลูก2ก็เป็นจังหวะบอลต่อเนื่องเปิดใส่เข้าไปโดนหม่งออกมาในจังหวะแรกแล้วก็เก็บตกเข้าไปหาจังหวะทำใหม่เอาจริงเกมทุกอย่างสำหรับผมนะการท่าเรือเนี่ย perfect คือเล่นแบบรู้เขารู้เราอะครับเห็นอยู่แล้วว่า BU เนี่ยแก้ press ค่อนข้างเก่งแต่นั่นมันคือช่วงที่แบงคอกเนี่ยมีเรี่ยวมีแรงฉะนั้นพอเห็นแบงคอกกล้าที่จะเล่นบิวอัพในช่วงที่สภาพร่างกายแบบนี้ก็ขึ้นไปกดแดนบนเลยจนเป็นที่มาของการได้ประตูเช่นเดียวกันในฝั่งของโค้ชแบนก็คงจะคิดว่านี่เป็นทางเดียวที่จะทำให้หลังบ้านของการท่าเรือเปิดก็ต้องดึงบอลไว้กับตัวเพื่อล่อท่าเรือให้ขึ้นไป press ถ้าแกะได้ก็มีโอกาสยิงแต่ดันเสียเร็วไปหน่อยเกมมันก็เลยกลับมายากด้วยสภาพร่างกายแบบนี้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ BU โดนคู่ต่อสู้นำก่อนในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมในเกรดไหนก็ตามกลายเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเสียความมั่นใจไปแล้วอันเนี้ยผมสังเกตเห็นได้จากหลายเกมมันอาจจะมีเรื่องของพละกำลังมาเกี่ยวข้องอยู่บ้างแต่ถ้าเกิดฟอร์ม8นัด9นัดติดต่อกันอันเนี้ยไม่ใช่แล้วเพราะว่าโค้ชแบนทศตรศรีปานก็ยอมรับและก็พูดกับแฟนบอลหลังจบเกมแบบตรงๆว่าเขาเองเนี่ยรับผิดชอบกับผลงานเพียงแต่ว่าผู้บริหารยังให้โอกาสทำต่อก็เลยมั่นใจว่าจริงๆแล้วฟอร์มมันหลุดแต่ยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้ในช่วงเลก2เหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาและนัดเนี้ยถือว่าพวกเขามีโชคแบบเต็มๆด้วยจากการที่ฝั่งของท่าเรือได้สร้างเซอร์ไพรส์แบบที่ใครก็ไม่คาดคิดกับการส่งผู้เล่นต่างชาติลงเกินโควต้าในช่วงท้ายเกมที่เหลือไม่ถึง15นาทีโดยต่างชาติที่สามารถลงสนามได้สำหรับทีมในลีกเดียวกันเนี่ยก็ให้ยึดโควต้าในลีกไปเลยซึ่งไทยลีก1ทั้ง BU แล้วก็ท่าเรือโควต้าต่างชาติก็คือลงสนามได้พร้อมกัน5คนส่วนอาเซียนก็ลงได้2คนแต่สิงห์เจ้าท่ามี6คนไล่ตั้งแต่กองหลังเรบินซูลาก้ามาทิอุสลินที่ลงมาเป็นโควต้าสุดท้ายที่เกินนี่แหละครับแล้วก็กองกลางโนบุรุชิมุระกาก้าเมนเดสและศูนย์หน้าบายานเปเรียกับลูคัสคอสตาแน่นอนอาจจะเป็นเวลาเพียงแค่ช่วงสั้นๆแต่มันก็ผิดกฎแบบเต็มๆและยังไงต้องถูกปรับแพ้แน่นอนเพราะถือว่าความผิดมันสำเร็จซึ่งทางฝั่งของ BU เนี่ยเขาก็นับโควต้าในสนามรออยู่แล้วและผมว่าไม่มีใครเชื่อด้วยสถานการณ์ที่ท่าเรือนำอยู่ทำไมกาม่าถึงได้ผิดพลาดตกม้าตายง่ายขนาดนี้แล้วก็เห็นในโซเชียลมีเดียถกเถียงกันเรื่องของเคสปัตตานีที่เอาชนะนครสวรรค์4แควที่บางคนเนี่ยสวนกันไปสวนกันมาบอกว่า เอาเคสของปัตตานีมาพูดถึงได้ยังไงมันไม่เหมือนกันเลยผมก็ขอบอกแบบนี้นะครับว่าจริงๆเนี่ยมันคือความเหมือนที่แตกต่างมันอยู่ที่การตีความของคณะกรรมการอุทธรณ์เลยเพราะสุดท้ายเนื้อหามันคือการส่งต่างชาติผิดกฎและก็ไม่เท่าเทียมกับคู่ต่อสู้เพียงแต่ปัตตานีกับนครสวรรค์สี่แควเนี่ยต่างกับ BU ท่าเรือตรงที่เป็นการเจอกันของคู่แข่งคนละลีก BU ท่าเรือเนี่ยไม่ซับซ้อนครับทีมในลีกเดียวกันโควต้าเหมือนกันถ้าส่งเกินหรือมากกว่าทุกอย่างจบยังไงก็ฟาวล์และต้องโดนปรับแพ้แบบไม่มีเงื่อนไขส่วนเหตุการณ์ในอดีตของปัตตานีกับนครสวรรค์ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าคุณยังสร้างบรรทัดฐานแบบนั้นอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีความพลาดเกิดขึ้นแล้วเป็นไงครับมันมาพลาดกับทีมใหญ่อย่างการท่าเรือแล้วพลาดกับทีมไทยลีก1ซึ่งเรื่องแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นซึ่งณวันนั้นของปัตตานีเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าตามระเบียบเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าการส่งต่างชาติเกินโควต้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องส่งลงไปเล่นในสนามให้มันเกินก่อนถึงจะผิดกฎนะครับเพราะในระเบียบเนี่ยมันระบุไว้เลยว่าแค่คุณส่งรายชื่อต่างชาติที่เกินโควต้าไม่เท่ากับคู่ต่อสู้ในลีกที่ต่ำกว่าก็ถือว่าผิดกฎแล้วซึ่งในวันนั้นเคสของปัตตานีกับนครสวรรค์สี่แควเนี่ยปัตตานีเขาส่งต่างชาติในใบรายชื่อเนี่ย4คนแล้วเขามารู้ตัวทีหลังเขาก็เลยเอาต่างชาติเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนตัวนึงเพื่อให้ในเบนมานั่งสำรองเนี่ยมาเหลือต่างชาติ2คนตามกฎเท่ากับที่นครสวรรค์สี่แควมีเพราะว่าต่างชาติในไทยลีก2เนี่ยมันคือ3ต่างชาติ1เอเชีย1อาเซียนส่วนของ4แควเป็นไทยลีก3จะมีต่างชาติได้แค่3ตัวดังนั้นถ้าเกิดปัตตานีจะเจอกับนครสวรรค์เนี่ยคุณต้องลดต่างชาติ3คนให้เท่ากับเขาดังนั้นการส่งโควต้าเกินเนี่ยยังไงมันก็ผิดเพราะระเบียบมันเขียนอยู่แล้วว่าตั้งแต่ส่งใบรายชื่อหรือว่าส่งลงสนามเกินคือวันนั้นน่ะข้อเดียวที่ปัตตานีดูจะเบาหน่อยก็คือพอเขารู้ตัวปุ๊บเขาก็ต่างชาติตัวที่4เนี่ยขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์แต่ว่าในใบรายชื่อเนี่ยมันยังอยู่แล้วก็ในเกมเนี่ยเขาส่งต่างชาติลงสนามไปเล่นเพียงแค่คนเดียวอีก2คนไม่ได้เปลี่ยนเพราะเขาเอาชนะได้มุมของคณะกรรมการอุทธรณ์ก็เลยมองว่าความผิดเนี่ยมันยังสำเร็จไม่เต็มร้อยแต่เอาจริงๆถ้าว่ากันตามกฎเนี่ยถ้าคุณไม่ไปเปิดระเบียบว่าเป็นความผิดครั้งแรกยังไงเคสนั้นก็ไม่รอดและอีกมุมหนึ่งคือนครสวรรค์สี่แควเขาไม่ได้ร้องในช่วงหลังจบเกมการแข่งขัน2ชั่วโมงด้วยก็เลยกลายเป็นกรณีศึกษาไปอีกหนึ่งคู่แต่ผมบอกเลยถ้ากฎมันเป็นกฎนะครับมันจะไม่มีว่าเป็นความผิดครั้งแรกเพราะผิดยังไงมันก็คือผิดมันไม่ควรมีความผิดครั้งแรกกับเรื่องพวกนี้ครับเพราะมันคือรายละเอียดในเชิงเทคนิคที่แสดงให้เห็นว่าซุ้มม้านั่งสำรองของพวกคุณเนี่ยไม่ได้มีคุณภาพในการช่วยกันเก็บรายละเอียดเลยส่วนที่คนบอกว่าแล้วทำไม BU ไม่ทักท้วงเลยหลังจากที่โควต้าเกินอ้าวก็เดินไปบอกเลยว่าเฮ้ยแบบนี้ผิดกฎให้ปรับแพ้ไปเลยจะได้ไม่ต้องเล่นกันให้เสียเวลาอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการแข่งขันมันดำเนินต่อไปและความผิดสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องจบผลการแข่งขันด้วยคือระเบียบมันว่ากันไปตามนี้และตอนนั้นนะผมเชื่อว่านักฟุตบอลท่าเรือในสนามเนี่ยก็ยังไม่รู้แต่ข้างสนามเนี่ยน่าจะเห็นแล้วแต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะว่าลงไปแตะพื้นสนามทุกอย่างคือจบแล้วพอสิ้นเสียงนกหวีดปุ๊บ BU ก็ส่งหนังสือให้กับ match commissioner ภายในเวลาหลังจากจบเกมไม่เกิน2ชั่วโมงฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องไปโทษทางฝั่ง BU เลยครับการท่าเรือต้องโทษตัวเองล้วนๆซึ่งเพจทางการของสโมสรก็แถลงการน้อมรับความผิดพลาดตรงนี้จากการเปลี่ยนตัวเกินโควต้าในนาที 79 เช่นเดียวกับอเล็กซานเดรกามากุนซือก็ขอโทษแฟนบอลผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองที่ทำให้ทีมพลาด จนต้องโดนตัดสิทธิ์และก็จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นรู้ดีว่าทุกคนทำงานหนักและเสียใจกับการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้และก็จะพยายามทำงานหนักพัฒนาทีมและหวังว่าแฟนบอลจะเชื่อใจในตัวเขาแม้จะมีความผิดพลาดที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็ตามเอาจริงหน้าฉากมันก็ทำได้เท่านี้แหละครับไม่รู้ว่าจะไปแก้ตัวในมุมไหนแล้วก็ต้องรับผิดไปส่วนแฟนบอลผมว่าที่ด่าเนี่ยก็คงจะไปห้ามอะไรไม่ได้เพราะเขาก็คงเสียความรู้สึกจากการเข้าไปเชียร์ในเกมที่เป็นความหวังและก็คิดว่าถ้าเกิดต้องตกรอบด้วยการแพ้เองจากการแข่งขันกันในสนามเนี่ยมันก็น่าจะพอรับได้มากกว่านี้แต่กลายเป็นว่าคุณได้ผ่านเกมใหญ่แล้วเอาชนะทีมในเกรดแชมป์อีกหนึ่งทีมแต่สุดท้ายก็ส่อโดนปรับตกรอบกับเหตุการณ์ที่ไม่มีใครเชื่อครับว่ามันจะเป็นไปได้ยิ่งกาม่าเนี่ยเป็นเจ้าพ่อบอลถ้วยอยู่แล้วด้วยเอาจริงรายการนี้เป็นรายการที่กาม่าแล้วก็นักเตะหวังมากๆนะครับเพราะจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่กับการการันตีโควต้า AFC Champions League ในรอบเพลย์ออฟนอกเหนือจากการเกาะอันดับในไทยลีกให้อยู่ใน 1 2 3 แล้วก็ไม่รู้ว่าระยะยาวเนี่ยจะหลุดโค้งหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในเส้นทางของรายการนี้มันก็ดีกว่าตกรอบแบบนี้แน่นอนโอเคยังมีรายการที่อยู่ในเส้นทางคือลีกคัพแต่ว่าถ้าได้แชมป์ก็จะไปเล่นในรายการช้อปปี้คัพจากระเบียบที่ตกลงกันไว้ในฤดูกาลนี้ซึ่งถ้าเกิดถามผมยังไงมันก็ดีหมดแหละครับกับการไปแข่งขันรายการนานาชาติแต่เม็ดเงินค่าตอบแทนมันก็ต่างกันเยอะพอสมควรก็เชื่อว่าน่าจะเข้าไปปรับทัศนคติในบ้านของมาดามแป้งเรียบร้อยแล้วล่ะครับเพราะไม่อย่างนั้นแถลงการของสโมสรและก็ตัวของอเล็กซานเดอร์กาม่าคงไม่ออกมาเป็นแบบนั้นตรงนี้ก็จบไปแล้วก็ต้องเดินหน้ากับถ้วยที่เหลือรวมถึงการไปดูอาการบาดเจ็บของเพียดลที่แฮมสตริงซึ่งก็น่าเสียดายที่นิวฉ่ำกำลังฟอร์มดีด้วยไม่รู้พักนานแค่ไหนโบดด้วยอัสนาวีมังโกลามอีกคนรวมถึงบายานเปเรียที่เพิ่งจะหายเจ็บกลับมาไม่นาน ส่วนทีมนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับแม้ว่าสกอร์ที่ออกมาคือ 5-1 กับการที่บุรีรัมย์บุกไปเอาชนะคัสตอมยูไนเต็ดหรือว่าศุลกากรทีมจากไทยลีก 3 แต่กว่าจะมายิงขาดเนี่ย5ประตูเกิดขึ้นในช่วง15นาทีสุดท้ายเพราะว่าโดนเจ้าบ้านขึ้นนำก่อนในช่วงต้นของครึ่งแรกจากอิสระสุขแต่งเอาจริงทีมเล็กนำทีมใหญ่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเกิดขึ้นได้แต่ว่ากว่าจะตีเสมอและบุกมาตลอดถ้าไม่ได้ลูกทีเด็ดทีขาดของกิวเม่บิโซลี่เอาจริงผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าจะกลับเข้าสู่เกมได้ยังไงเพราะว่าประตูเสมอ 1-1 แล้วก็ 2-1 มันช่วยเปิดทางให้สภาพจิตใจของเจ้าบ้านถดถอยลงไปและประตูที่เหลือก็ตามมาทั้งสุพนัทและก็ธนกฤษก็หืดไม่หืดเนี่ยคิดดูแล้วกันว่าแฟนบอลถึงกับแซวลุงเนหลังจบเกมไปเลยว่าขอชนะแบบสบายๆได้ไหมไม่ต้องลุ้นเหนื่อยซึ่งลุงเนก็ตอบแฟนบอลไปตามสไตล์แกแหละครับว่ามึงคิดว่ากูไม่อยากสบายเหรอก็ถ้าเกิดว่ากันตามเนื้อผ้าเราอาจจะดูว่าบุรีรัมย์ยังไงก็ต้องเหนือกว่าคู่ต่อสู้ทั้งหมดไม่ว่าจะเจอใครกับฟุตบอลลีกภายในประเทศแต่เอาจริงพวกเขาไม่ลงตัวเลยนะครับตั้งแต่เริ่มซีซั่นมาแล้วปรับตลาดในช่วงเลข2ใส่ผู้เล่นใหม่ในเกมนัดนี้สุดท้ายก็ยังพึ่งพาไม่ได้ต้องใช้เวลาปรับตัวบิโซลี่ก็ยังคงแบกต่อไป แม้ว่าใน ACL หรือถ้วยเอเชียดูแล้วบิโซลี่ยังก้าวข้ามลำบากกับฟอร์มณปัจจุบันแต่ถ้าเกิดจะยิงเพื่อการันตีถ้วยในประเทศแบบนี้ก็ยังหาใครมาทดแทนไม่ได้จริงๆอย่างเอมาเรลโตกูหรือว่าคิงส์ลีย์ชิลเลอร์ในบทบาทริมเส้นทั้ง2ฝั่งถ้าประเมินจากเกมกับคัสตอมถือว่าน่าผิดหวังมากยิ่งโตกูเนี่ยชัดเลยพอเปลี่ยนเขาออกเกมไหลลื่นขึ้นเฉยเพราะว่าตอนที่เขาอยู่เนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีช็อตเสี่ยงส่วนใหญ่เลือกจะคืนกลับหลังซะมากกว่าทั้งที่จริงเอาเข้ามาเนี่ยเพื่อสู้ในสถานการณ์1ต่อ1เอาบอลไปข้างหน้าแต่ก็ไม่น่าแปลกอะไรเพราะว่าเป็นนักเตะที่ห่างเกมไปนานต้องใช้เวลาจับจังหวะเรื่องของเกมแล้วก็เรี่ยวแรงฝั่งของ Kingsley Schindler อยู่กับทีมมาสักพักแล้วนะครับด้วยชื่อเสียงแล้วก็ดีกรีอาจจะไม่ได้เป็นตัวท็อปขนาดนั้นตอนที่เขาเล่นอยู่ในยุโรปแต่ห้อยท้ายว่าต่างชาติพอมันเล่นที่บ้านเรายังไงมันก็ควรดีกว่านี้สำหรับผมเกมกับคัสตอมชิลเลอร์ก็เหมือนกับนักเตะไทยคนหนึ่งไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรเลยคราวนี้เลยน่าสนใจว่าตลาดของบุรีรัมย์จริงๆปิดแล้วนะครับเพราะนักเตะก็ชูเสื้อบทแต่ความเป็นบุรีรัมย์ถ้าเห็นแล้วมันไม่โอเคงานด่วนงานหยาบมีได้ตลอดเวลาเพราะก็ใจถึงจ่ายถึงถ้าเล่นแล้วไม่สมราคาก็ไม่รู้ว่าจะเก็บเอาไว้ทำไมให้นานตอนนี้ที่ยังไม่เห็นแล้วก็อยากดูมากๆคือเอดูมันชากองหลังแล้วก็กองหน้าอย่างรูเบนซานเชสมันชาก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าถ้าดิโอโก้ confirm จากการที่เขาเป็นเอเจนต์และบุรีรัมย์ก็เคยเจอมาแล้วตอนที่เล่นกับโคฟุน่าจะการันตีถึงคุณภาพได้ส่วนรูเบนลากดีกีเป็นนักเตะลาลิก้ามาเพียงแค่ไม่กี่นัดแล้วก็เพิ่งย้ายจากลีกอุซเบกิสถานมุมนี้ก็ถือว่าซื้อหวยแล้วครับถ้าไม่ work ตัวแบกก็คงเป็นบิโซลี่กับสุพนัทเหมือนเดิมชนิดที่คนใดคนหนึ่งห้ามเจ็บเลยทีเดียวไปต่อกันที่ BG ปทุมครับในฟุตบอลถ้วยรายการนี้ก็เลือกจะ rotation หมุนเปลี่ยนนักเตะเพียบเลยเพราะว่าการเจอกับอุบลคิสทีมจาก semi-pro เอาจริงๆก็ก้าวข้ามมาจากทีมเดินสายนั่นแหละครับฉะนั้นระยะห่างมันค่อนข้างเยอะทำให้ดาวรุ่งหลายคนมีโอกาสได้เรียกความมั่นใจยิงขาดลอยถึง 10-0 ถ้าดูจากจังหวะในการได้ประตูผู้เล่นทุกๆคนกล้าที่จะลากจี้กล้าที่จะลุยยิงไกลเพราะรู้ว่าเสียบอลกลางทางยังไงเดี๋ยวก็ตัดคืนมาได้เพราะฝั่งของทีมเยือนเนี่ยเป็นรองทุกอย่าง BG ก็เริ่มจะเบาใจได้หน่อยละครับด้วยโปรแกรมที่น้อยลงด้วยส่วนหนึ่งจากการที่เขาตกรอบ ACL2 ไปแล้วและนี่คือโปรแกรมส่งท้ายในช่วงของเลกแรกแล้วก็เตรียมทีมกันในเลข2ซึ่งตลาดซื้อขายเปิดเรียบร้อยนักเตะใหม่ที่เรียกเข้ามาเดี๋ยวก็ทยอยเปิดตัวและมาซ้อมกับทีมฉะนั้นอีกมุมหนึ่งของมาซาฮาดะอิชิอิไหนๆเจอเกมที่ไม่ได้ยากจนเกินไปแล้วโอกาสพลิกล็อกมันยากมากก็ส่งดาวรุ่งลงเลยซึ่งเป็นแนวทางของเขาอยู่แล้วซึ่งพอเด็กหลายคนยิงได้ก็ถือว่าเป็นเกมที่โค้ชมาซาได้ตุนดาวรุ่งไว้ใช้งานในอนาคตแน่ทั้งในรายของศิวกรพลสันอดีตกองหน้าทีมชาติไทย U17 ที่หลายเกมน้องมีโอกาสแต่ยิงไม่ได้สักทีหนึ่งนัดเนี่ยชัดเลยนะครับว่าพี่เจชนาทิพย์ลงไปเนี่ยเพื่อไปจ่ายบอลให้เด็กที่ต้องการเรียกความมั่นใจปลดล็อกสักทีหนึ่งรวมถึงการกลับมาของเปาธีรพัฒน์ปือทองที่มีโอกาสทำประตูได้เหมือนกันขณะที่กลางสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมีเกมตกค้างไทยลีกกับพลังการถ้าพวกเขาเอาชนะได้ เท่ากับว่าเลกแรกเนี่ยจะจบอันดับ 3 ทันที และก็จะมีลุ้นกลับไปในบอลถ้วยโควต้าเอเชียอีกรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ใน 1 2 3 ยังไงก็การันตียังไงก็มีโควต้า ACL2 อยู่ในโผแน่เดี๋ยวการปรับทีมของพวกเขาเนี่ยผมจะไล่เรียงอีกทีหนึ่งให้ละเอียดเลยนะครับพูดถึงแนวคิดกับการเสริมทัพด้วยทั้งการเอาริคุมัตสึดะแบ็คขวาดีกรีเจลีกมาจะสร้างความแตกต่างได้ไหมทั้งที่จริงๆเนี่ยตัวต่างชาติควรจะไปเสริมกับเกมรุกซะมากกว่าแต่ BG เนี่ยดันมองว่าวิงแบ็คของพวกเขาเป็นหนึ่งในกลไกของเกมรุกหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดเพราะว่าอิชิเนี่ยเขาเน้นหลัง4ไม่ใช่หลัง3ส่วนฟอร์มกับการเอามาในช่วงนี้ก็อายุที่เยอะขึ้นด้วยนะครับ34ย่าง35โอเคยืนระยะในเจลีก1อยู่กับวิสเซลโกเบได้แต่ก็ลงในฤดูกาลล่าสุดเพียงแค่5เกมเท่านั้นถ้านับเฉพาะในเจลีกได้ลงเล่นนัดที่3และก็4นั่นคือช่วงต้นปีจากนั้นก็นั่งสำรองยาวเลยบางเกมไม่มีชื่อด้วยนัดล่าสุดที่เขาลงสนามจริงๆก็คือแมตช์ Emperor Cup เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเท่ากับว่าไม่ได้ลงเล่นเกือบ4เดือนแล้วนะครับแถมแต่ละเกมก็ไม่เต็ม90นาทีแต่มุมหนึ่งที่ได้แน่ๆคือคนบ้านเดียวกันกับอิชิอิการสื่อสารไม่มีปัญหาแล้วคงจะเข้าใจถ่ายทอดวิธีการเล่นในสนามช่วยกับกากุโตะโนซึดะและก็โทโมยุกิโดอิได้ดีแต่น่าจับตามองว่าการออกมาค้าแข้งนอกประเทศครั้งแรกของเขาในวัยนี้การปรับตัวจะเร็วแค่ไหนเพราะว่าหลายๆคนที่มาก่อนหน้านี้ของ BG โปรไฟล์ดีๆเยอะแยะนะครับคนล่าสุดก็มียูสุเกะมารุฮาชิจากเซเรโซตอนนั้นมาหลังจากที่เจ็บยาวไปต้องมาปรับสภาพที่ BG เขานี่เละไปกันใหญ่ด้วยแนวทางในการทำทีมตอนนั้นหรือแม้แต่ตัวที่ผมคิดว่าฮือฮานั่นคือมิซุรุมารุโอกะซึ่งเป็นเด็กปั้นของชิจิคังาวะก็เคยไปเล่นในดอร์ทมุนด์มาด้วยแต่บาร์บีจีส่วนใหญ่บทบาทเป็นตัวสำรองซะมากกว่าแล้วก็อยู่กับทีมได้ไม่นานส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวต้องมาไล่เรียงกันอีกทีนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนจนยากที่จะคาดเดาเหมือนกันเพราะว่าพอริคุมาแล้วเนี่ยวาริชชูทองก็เป็นแบ็คขวาธรรมชาติเพียงแค่คนเดียวภายในทีมพอริคุมาจับคู่กันก็ไม่ใช่ปัญหาละเพราะว่าสัญชัยจะโยกไปเล่นตำแหน่งแบ็คซ้ายเหมือนเดิมซึ่งพอริคุมารานิวก็ต้องกลับมาเพราะเลกแรกไม่มีชื่อเจ็บไปไหนจะมีอิกซานฟันดี้ที่ดึงกลับมาจากสัญญายืมตัวที่ราชบุรีเพื่อทดแทนจอร์แดนเอมาวิเว่ในโควต้าอาเซียนแต่ไงผมว่าน่าจะเติมได้อีก1ตำแหน่งแล้วบางคนที่ไม่ได้ไปต่อในไทยลีกก็อาจจะถูกโยกไปใส่ชื่อลงเล่นเฉพาะในฟุตบอลถ้วยก็ได้ขณะที่เกมพลิกล็อกก็มีนะครับศรีสะเกษที่เปิดบ้านเจอกับระยองปรากฏว่าพวกเขาเอาชนะไปได้ 1-0 จากประตูชัยของฟิลิเป้เวโรโซคือระยองโหมบุกหนักเลยแต่เจาะไม่เข้าจริงๆส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะโควต้าต่างชาติพอลดลงมาปุ๊บเนี่ยคุณภาพมันไม่ค่อยหนีกันนะครับเพราะเวลาไปเยือนเนี่ยเจ้าบ้านเขาใช้ความได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์เรื่องของสภาพสนามที่เขาคุ้นชินกว่าจะบอกว่าไม่มีผลเลยเนี่ยก็คงจะไม่ใช่แต่จะเรื่องของปัจจัยผู้ตัดสินด้วยส่วนหนึ่งผมก็เข้าใจว่าการที่มันไม่มี VAR ในรอบนี้ยังไงก็ต้องมีครับช็อตที่อาจจะค้านสายตาหรือว่าเป็นลูกที่ยกประโยชน์ให้กับจำเลยไปอย่างประเด็นของระยองที่เสียจุดโทษในจังหวะนั้นเนี่ยถ้า ไม่มีภาพช้าเนี่ยมันดูยากเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดจากการปะทะหรือว่าไม่โดนกันสุดท้ายพอภาพช้าขึ้นมาโอ้โหเห็นชัดเจนว่ามันไม่คอนแทคไม่สัมผัสกันเลยเช่นเดียวกับช็อตท้ายเกมที่บอลไปโดนมือของควอนไดฮีแต่ระยองก็ไม่ได้จุดโทษก็เล่นเอาจบเกมนักเตะของร้านนิมังกรเนี่ยไม่พอใจผู้ตัดสินไปรุมประท้วงจนทีมงานต้องเข้าไปห้ามปรามกันแล้วบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทำหนังสือฟ้องเอาแต่เชื่อเถอะครับทำหนังสือฟ้องอย่างมากก็แบนผู้ตัดสินแต่ผลการแข่งขันที่พวกคุณตกรอบไปประเมินความคุ้มค่ายังไงมันก็ไม่เท่าและเป็นปัญหาที่ผมไม่เห็นสมาคมชุดไหนนายกสมาคมชุดไหนสภากรรมการชุดไหนแก้เรื่องนี้ได้สักทีอีกหนึ่งทีมที่พลิกล็อกเหมือนกันคือปัตตานีครับเปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมาไป 2-0 โดยทางฝั่งของสวัสดิ์แคทสถานการณ์ก็เหมือนกับควานหาชัยชนะไม่ง่ายเลยและผมบอกไปแล้วนะครับว่าการเปลี่ยนโค้ชมันก็ไม่ใช่คำตอบกับคุณภาพของทีมที่มีอยู่นี่ขนาดตัวใหม่ที่จะใช้ในเลข2ทั้งเควนตินกอเน่แล้วก็ไฮเพียววินลงสนามก็ยังเป็นส่วนที่มาเติมเต็มมากกว่าแต่ยังไม่ใช่คนที่จะเข้ามาสร้างความแตกต่างได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งสำคัญที่โคราชต้องหาให้เจอเพื่อรอดตกชั้นให้ได้คือกองหน้าตัวจบสกอร์คือมันต้องมาแล้วเหนือความคาดหมายไปเลยแล้วต้องการันตีอย่างน้อยเนี่ยเกิน10เม็ดไม่งั้นปาฏิหาริย์กับสวัสดิ์แคทไม่มีแน่ในไทยลีกเลข2ซึ่งตัวที่ไม่ได้ไปต่อชัดเจนว่าเดียนเมเล็กแล้วก็บรันดาวออกแน่นอนเพื่อเคลียร์ทางให้กับตัวใหม่เลข2คุณจะสตาร์ทด้วยการมี7แต้มจากเลขแรกโอกาสรอดตอนนี้มันยากมากตามสถิติแต่ว่าอีก15เกมคะแนนเต็มๆมันคือ45แต้มให้เก็บฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้เกินครึ่งอย่างน้อย25แต้มแน่นอนไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทีมท้ายตารางที่จะเก็บแต้มเยอะขนาดนี้แต่มันก็ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้เพียงแต่ผมอยากเห็นมากกว่าว่าตัวที่จะเข้ามาเพื่อจบสกอร์จริงๆจะเป็นใครสรุป FA ครับในรอบ16ทีมก็จะมีทีมจากลีกสูงสุดไทยลีก1เนี่ย10ทีมนะครับตกไปแล้ว6ทีมไทยลีก2เหลือแค่4ทีมครับจาก18ทีมแล้วก็ไทยลีก3เนี่ยเข้ามา2ทีมโดยจะมีการจับสลากประกบคู่กันในวันคริสต์มาสหรือ25ธันวาคมนี้แล้วก็จะแข่งขันอีกทีคือ14มกราคมโดยหลังจากนี้ครับจะเป็นเกมไทยลีกนัดตกค้างช่วงกลางสัปดาห์นะครับผมย้ำกันหน่อยวันพุธก็จะมีแมตช์ที่ราชบุรีต้องเปิดบ้านเจอกับเชียงรายคู่นี้เลื่อนจากฝนตกนะครับยังไม่ได้แข่งสักนาทีเดียวเลยแล้วก็วันพฤหัสคือเกมที่เลื่อนมาเพราะมี2ทีมใหญ่เจอโปรแกรมเยือนในบอลนานาชาติ2เกมติดนั่นคือสุโขทัยเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์และก็ BG พบกับพลังการส่งท้ายสุดสัปดาห์จะมีลีกคัพรอบ32ทีมอีกนะครับแข่งกันในวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์โอเคผมแถมให้หน่อยละกันก็เป็นข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลเอเชียแต่ต้องรอรายละเอียดนะครับกับไอเดียของ AFC หรือสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเตรียมจัดแข่งขันฟุตบอล AFC Nations League เหมือนกับฝั่งของยุโรปนะครับที่เขาทำกันคือ UEFA Nations League หรือว่าโซนอเมริกาเหนือเขาก็มี CONCACAF Nations League แล้วก็ AFC เนี่ยคือวางแผนมาสักพักใหญ่แล้วจะหาสปอนเซอร์เพื่อมาเข้าจัดการแข่งขันในรายการเป็นการเพิ่มแต้มหรือว่าคะแนนสะสมของทีมในเอเชียคือโจทย์เนี่ยทีมในเอเชีย หลายทีมเนี่ยมีคะแนนค่อนข้างต่ำเพราะว่าหลายชาติไม่ค่อยเห็นค่ากับ FIFA Day สักเท่าไหร่กับการจัดแมตช์อุ่นเครื่องเพื่อเก็บคะแนนด้วยเหตุผลปัจจัยหลายอย่างเรื่องค่าใช้จ่าย ความไม่มืออาชีพของหลายชาติเพราะถ้าเกิดไม่มีใครจัดให้ก็ไม่มีใครตื่นตัวและก็มีชาติแบบนี้เยอะมากครับ AFC ก็เลยจะหาแม่งานหาสปอนเซอร์แล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นเป็นการกระตุ้นเพิ่มความน่าสนใจของฟุตบอลในโซนเอเชียนั่นคือเป้าหมายหลักที่จะช่วยมายกระดับทีมเล็กๆรวมถึงทีมกลางๆแต่ประเด็นน่ะมันส่งผลต่อชาติมหาอำนาจในเอเชียเยอะนะครับยกตัวอย่างญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้หรือว่าชาติในบรรดาตะวันออกกลางทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียกาตาร์พวกนี้เขาหาทีมจากยุโรปหรือว่าทีมจากทวีปอื่นอุ่นเครื่องแบบสบายๆคือเขาไม่ได้มามองตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยโหตัวที่เล่นในยุโรปมันเยอะมากจนเขาจัดทีมไปเล่นที่นั่นสบายกว่าไม่ต้องกลับมาที่ญี่ปุ่นไปเยือนใครก็ได้ในโลกใบนี้โดยเฉพาะฝั่งของยุโรปฉะนั้นหากต้องมาเจอกันเองกับชาติในเอเชียผมว่าพวกนี้เขาคงไม่โอเคเพราะเขาบอกว่าชนะไปคะแนนมันได้เพิ่มอยู่แล้วแต่พัฒนาการของทีมชาติเขาวันนี้เป้าหมายใหญ่กว่าคือเขาต้องการขึ้นไปเป็นทีมระดับท็อปของโลกแล้วเพราะก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวด้วยซ้ำว่าญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยยังเคยขอว่าเป็นไปได้ไหมที่พวกเขาจะไม่เตะบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ2ขอไป qualify รอบสุดท้ายในรอบ3ของโซนเอเชียเลยเพราะที่ผ่านมาก็เข้ารอบสุดท้ายในรอบนี้มาตลอดการเตะในรอบ2เนี่ยพวกเขาสบายๆแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าการที่เราจะได้เจอกับชาติพวกนี้มันก็คือในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายหรือว่าในบอลโลกรอบคัดเลือกนี่แหละครับจะให้เขามาอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าแบบปกติเนี่ยต้องมีอย่างเดียวคือเราจ้างเขามาซึ่งก็บอกเลยว่าตัวจากยุโรปเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยอยากมาหรอกครับถ้าเขาคิดว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเองสักเท่าไหร่คือคลาสมันต่างกันเยอะนี่แหละครับคือความที่ระยะห่างของทีมในโซน AFC มันมีช่องโหว่ตรงนี้เยอะแล้วก็ในฟุตบอลถ้วยเอเชียเนี่ยก็เห็นกันอยู่ว่าคุณใช้โควต้าต่างชาติไม่จำกัดมันก็คือการเปิดทางให้ฟุตบอลสโมสรมันมีความสูสีแต่การพัฒนาของระดับชาติช่องว่างมันจะยิ่งมีรูโหว่ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นส่วนรายละเอียดจริงๆจังๆเดี๋ยวออกมาปุ๊บเนี่ยค่อยอธิบายกันดีกว่าถึงข้อดีข้อเสียทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ